สายยางแตกรั่วไหลรูใหญ่ขนาดนี้เราจะทำยังไงดีครับสวัสดีครับทุกท่านและทีท่องวิทยพี Channel นะครับวันนี้พบกับผมในเรื่องการแก้ไขสายยางน้ำรั่วไหลหรือว่าสายยางเกิดอุบัติเหตุแตกรูใหญ่ๆแบบนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขกันอย่างไรในวันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel จะมาแนะนำวิธีการต่อสายยางแบบง่ายๆทำให้สายยางเราใช้ต่อได้อีกยาวนานและคงทนด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก่อนการแก้ไขสายยางเราจะต้องมาปิดน้ำกันก่อนนะครับ ผมเคยทำคลิปในการต่อสายยางแตกรูยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยครับโดยการใช้ท่อ พี ซี ขนาดสามหุนเสียบเข้าไปด้านในนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ใช้ท่อ พี ซี ขนาดสามหุนแล้วครับเราจะมาต่อสายยางกับสายยางกันเลยครับเดี๋ยวเรามาตัดสายยางกันก่อนครับ ตรงไหนแตกเราก็ตัดตรงบริเวณนั้นทิ้งครับ ด้านนี้เราก็ตัดตรงบริเวณนี้ออกเลยครับตรงที่แตกนี่ครับ ในการต่อสายยางเข้ากับสายยางสายยางมีขนาดเท่ากันแบบนี้เราจะเสียบเข้าไปด้านในแบบนี้ครับ เสียบเข้าไปยากเห็นไหมครับเนี่ยจะเสียบเข้าไปยากนิดนึง แต่ในวันนี้นะครับผมจะเสียบเข้าไปให้ได้โดยวิธีง่ายๆเดี๋ยวตามมาดูกันครับ การต่อสายยางเข้ากับสายยางเราจะใช้กาวทาท่อ พี ซี หรือกาวประสานท่อนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายยางกันเลยครับ เราจะต้องเช็ดสายยางให้แห้งกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทากาวประสานท่อหรือกาวทาท่อ พี ซี กันเลยครับ ทาเข้าไปด้านในก่อนนะครับเนี่ยด้านในเลยครับ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยครับ แล้วก็อีกข้างนี้นะครับเราก็ทาด้านนอกครับ ทุกคนจะคิดว่ามันอาจจะไม่แน่นเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับว่าวิธีการต่อแบบนี้ สายยางแน่นหนาและจะใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ดันด้านนี้เข้าไปครับแต่มันจะเสียบเข้าไปยากนิดนึงนะครับแต่เมื่อเราทากาวแล้วนะครับ เราจะเสียบสายยางเข้าไปได้ง่ายๆเลยครับเพราะว่าลื่นนั่นเองครับ เราดันเข้าไปเลยครับ ดันให้เยอะเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยมาขนาดนี้แล้วครับ เห็นไหมครับ จะมาตรงอยู่ขนาดนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับประมาณสิบกว่านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าสายยางที่เราต่อแบบนี้จะใช้งานได้อีกต่อไปหรือเปล่าครับ เรากลับมาดูกันอีกเที่ยวหนึ่งครับหลังจากเราต่อสายยางไว้ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสายยางที่เราต่อไว้ด้วยกาวทาท่อ พี วี ซี หรือกาวประสานท่อ พี วี ซี แบบนี้นะครับสายยางจะอยู่หรือว่าสายยางจะหลุดเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับเดี๋ยวทุกท่านดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย ผมโยกดึงแรงๆนะครับ สายยางยังไม่หลุดออกจากกันเลยเห็นไหมครับ ขนาดดึงลื่นขนาดนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยมือผมลื่นแล้วสายยางยังไม่หลุดเลยครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกอย่างนึงครับคือการเปิดน้ำเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำออกที่สายยางแบบนี้และหักสายยางนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าสายยางแบบนี้จะทนแรงดันน้ำได้หรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านของผมนะครับติดปั๊มน้ำไว้ครับเดี๋ยวผมทำการเปิดน้ำกันเลยครับ เดี๋ยวดูดิครับ น้ำมีความแรงขนาดไหนเห็นไหมครับเนี่ยขนาดเป่า ดูครับเนี่ย ครับเป่ากระป๋องหรือว่าดันกระป๋อง ให้ออกไปได้ไกลเห็นไหมครับน้ำมีความแรงมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะหักสายยางให้ดูนะครับว่าตรงที่เราต่อไว้ด้วยกาวทาท่อ พี วี ซี นะครับสำหรับสายยางที่แตกรูใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราต่อไว้แล้ว ดูดิครับว่าน้ำจะออกมาตรงบริเวณนี้หรือว่าสายยางจะหลุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันเลยครับ ดูดิครับ สายยางน้ำไม่รั่วออกมาเลยครับแล้วสายยางก็ไม่หลุดเลยครับเห็นไหมครับสายเป่งขนาดไหนดูดิครับ เนี่ย แข็งขนาดนี้เลยครับสายยางเพราะว่าน้ำมีแรงดันมากเดี๋ยวผมปล่อยน้ำและคายน้ำออกครับ เห็นไหมครับผมคายน้ำออกน้ำแรงมากเลยครับ เป่ากระป๋องหรือว่าดันกระป๋องออกไปแรงขนาดนี้เลยครับและคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการต่อสายยางแบบง่ายๆและเราทำได้ด้วยตัวเองนะครับถ้าสายยางแตกหรือว่าขาดนะครับทำแบบนี้ได้เลยครับโดยใช้กาวทาท่อ พี วี ซี หรือกาวประสานท่อแบบนี้นะครับต่อสายยางให้ใช้ได้อีกยาวนานและคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำไปใช้ในบ้านของเรานะครับประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย P.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย P.channel ครับผมต่อสายยางแบบง่ายๆเราจะใช้สายยางได้อีกยาวนานเลยครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะดึงให้ดูอีกทีดึงยังไงก็ไม่หลุดครับ